สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนี่ฮะตูนมาซื้อชาเย็นวันนี้กินของแพงนะครับ ไปครับ มาจะพาดูว่าในปั๊ม ข้างๆปั๊มมีอะไรบ้างครับ มีลูกชิ้นนะครับ มีลูกชิ้นจัง ข้าวแกงครับ มี ปึ้งเงี่ยเชียงเหรออ่านผิดเปล่าร้านขายยา อันนี้ปั๊มปตทมาบยางพรนะทุกคน ตรง ที่ตูนขายของค่ะตูนอยู่ขายอยู่ข้างๆปั๊มเดี๋ยวพาไปเดินไปดู แล้วก็มีของฝากข้าวแกง มีอะไรต่ออะไรครับ แล้วก็มีพิซซ่า มีพิซซ่า มีขายหวยถ้าเกิดอันนี้เขายังพอหวยเพิ่งออกไปเขายังไม่มาขาย มีกล้วยทอด มีเคอรี่ นู่นทางนู้นก็เป็นชาบู ชาบูตึง แล้วก็ไอ้ตรงที่ตูนซักผ้าประจำอัตโนมัติ มันเป็นของฝากอร่อยนะนี่ มันมีห้องว่างให้เช่าด้วยนะน่ะ เออ ทุกคน เนี่ย แล้วก็มีเซ็นเตอร์ เซ็นเตอร์นี่ไงตูนมานั่งกินเวลาอยากกิน อะไรแบบประมาณนี้ครับ เดินมากินฮะ นี่ฮะ แล้วก็มีกุญแจ ทำกุญแจ แล้วก็มีสตรีทฟู้ดเกาหลี นะครับ มีลอตเตอรี่ครับทุกคน เนี่ย เจริญแถวนี้เจริญมากแต่แค่ถนนยังทำไม่เสร็จ <laughs> เห็นลูกค้าไปกินก็เลยแบบเอ้ยอยากกิน แล้วก็มี ไอ้ตู้ ATM ครับ ชาบูตึงเนี่ยตัวยังไม่ลองกินเลยเดี๋ยวต้องลองกินสักวัน ตู้ ATM กสิกร ไทยกรุงศรีไทยพาณิชย์แล้วก็เซเว่นนะ เซเว่นเซเว่น อันนี้ฝนตกนะทุกคน ก็มีนั่นแหละครับ เซเว่นแล้วก็มี นู่นฮะช่วงร้านน้ำร้านอะไรก็มีร้านไก่ทอด มีดังกินโดนัทมีไส้กรอกย่าง มีโดนัทกินด้วยนะ มีลอตเตอรี่ มีธนาคารตู้ ATM ต่างๆเนาะ เนี่ยก็มีพวกถ่ายภาษีพรบ ถ่ายรูปครับทุกคน วันนี้วันพระก็จะมีดอกไม้มาขาย ตรงข้ามก็มี Family ครับ พวกไอ้ต่างๆ ตรงนู้นนะทุกคน มีร้านซ่อมรถในละแวกนะครับแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตรงนู้น แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้าวผัดปู เนี่ยนะ นี่คือเขายังทำทางไม่เสร็จเฉยๆครับทำให้เจริญมากเลยไปก็เป็นห้างต่างๆ แล้วก็นู่นครับมีสเต็กนายใหญ่ อยากกินสเต็กก็สั่งเขาก็มาส่งแล้วก็มีข้าวแกงใต้ครับแม่ค้าก็หลับหน่อยนะคะแม่ค้าก็จะหลับนิดนึงฝนมันตกอากาศดี
ตกก็หลับเลยฝนตก
ฝนตกกันหลับเลยตูนก็จะไปหลับเหมือนกันแล้วเนี่ย ป้าดาก็ปิดร้านแล้วเนี่ยร้านตูนเนี่ยก็ปิดไอ้ม่านลงมาครับเพราะฝนมันตก สเต็กอะไรปลาผงปลาเผาหมูกระทะชั่งกิโลครับนี่ครับ รถหอยแมงภู่ขับผ่านฮะ ตูนก็เลยเรียกไอ้3 โล 100แต่ว่าตูนเอาแค่2 โลก็พอ เยอะไปมันก็จะกินไม่หมดก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดโหระพาครับโหระพาจะอยู่ตรงกลางๆหน่อยฮะ อยากกินหอยนึ่งแล้วก็เดี๋ยวตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนี่ โอ้ยทุกคน สุกแล้วสุกแล้วแค่นี้ก็พอแล้วสุกแล้วปิดแก๊สเลย หอมมากเปิดมานี่หอมโหระพา ตีจมูกอ่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดตีจมูกเลยครับทุกคน ไป ตำน้ำจิ้มกันจ้า คือน้ำจิ้มครับปั่นเอาครับ แบบว่าขี้เกียจตำทุกคนเอาแบบง่ายๆ ก็จะมีพริกเนาะ แต่ไม่ใส่กระเทียมไม่อะไรนะทุกคนพริกกับรากผักชีซอยๆใส่ครับแบบง่ายๆแบบชอบแบบใส่ต้นหอมลงไป จิ้มซีฟู้ดตุนต้องมีต้นหอมลงไป มัน feel มันกินกับแบบกัดจริงข้างนอกก็ได้แต่ว่าแบบ อยากได้แบบว่า feel ใส่แบบลงไปอย่างนี้ เสร็จแล้วปั่น โอ้แมงวันก็มานี่น้ำจิ้มของเรา น้ำไม่ต้องเข้าแล้ว ชา น้ำชาต้องเข้าแล้วครับ ว่างครับว่าง นี่อย่างนี้เลย <coughs> เปรี้ยวนำหวานตามนัวตาม กับแก้มชั้นดีทุกคนเนี่ย นี่เอาคุยนี่เฮ้ย ร่วง คุยตัวต้นหอมขึ้นมา หอมมาก โรยเกลือนิดๆหน่อยๆ เอาใส่นี่ นั่งกินหอยโชว์ครับโชว์กินหอย ตามไป ต้มนานมากมันก็หดนะทุกคน โอ้ยแมงวันมา เร่ สะใจ อยากกินอะไรแซ่บๆ น้ำกับน้ำหน่อยครับ ขอบคุณครับ ขอน้ำเขียว ฟินมาก มาเย็นๆค่อยจ่วยทุกคน เจอกันวันไม่ได้ปวดหัว ถ้าเกิดตูนกินดื่มมาแล้วต้องดื่มตอนเย็นเท่านั้น อากาศมันร้อนมาก คิดถึงชัยภูมิเลย ชัยภูมิไม่ร้อน นี่ร้อนมาก ตูนลงคลิปแบบว่ารัวๆเลยอ่ะฝากไปย้อนดูคลิปด้วยนะคะมันไม่แจ้งเตือนก็ขอบคุณครับ หวยออกยังเนาะ
89
หนึ่งอัน
หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ที่รัก เมื่อกี้หนึ่งเห็น189หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ดูดิ
234
3 4 หาตัวนะ มาจากไหน
เลขอะไร234
ใช่เหรอ91เอาเลขไหนออกกันแน่วะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดู
ตอนถ่ายคลิปนี้ก็คือวันหวยออก
07
ออกอันไหนกันแน่
07
บัว
สองตัว
หวยแดก
รางวัลเลขท้ายสองตัว07
กับลาดอ่ะ ชุม
เขาน่ะว่าจะซื้อ03นะ แต่อันนี้ละออก07
นี่เราไม่ซื้อที่รัก
4 5 6 7 8
อันนี้แบบหนึ่ง นานแล้วที่ไม่ได้ถูกหวย เราไม่ชิมหรอแซ่บนะ อิ่มต้องทานข้าวผู้หญิง ชวนผู้หิวตลอดเวลา เข้ากันบ่วันนี้ อันนี้มือแรกของเดือนเกิดตูน ในคลิป ตูนเกิดวันที่26 มีนา วันนี้มันโกนเนาะที่รักเนาะ ดอกไม้มาขายไงดอกไม้มาขายเรื่อยๆว่าเป็นมันโกนทุกคน ของโลตอนกินหมดแล้วเนี่ย น่าจะหมดไปแล้วประมาณ1 โล เกือบโลละ แล้วแบงค์สั่งตำป่า ผักกาดหั่นเล็กๆหั่นผักกาดเล็กๆ
นะ เหมือนเดิม ใส่หอยแครงไหม
ไม่รู้อะ โอเคทุกคนคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ลูกค้า VIP สั่งตำป่า มื้อแรกของเดือนมีนาครับในคลิปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ โทรมาแล้ว